โดยสัญญาเนี่ยเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีหรือ สิบสอง เดือนนะครับ โดยที่ค่าใช้จ่ายนะครับที่จะต้องเช่าซื้อในแต่ละเดือนเนี่ยต้องจ่ายให้กับ Adobe ในแต่ละเดือนนะครับ ก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อเดือนนะฮะ ซึ่งก็จะมาบอกวิธีนะครับ ว่าถ้าต้องซื้อเนี่ยต้องทำยังไงให้มันซื้อได้ในราคาถูกที่สุดนะฮะ เราจะต้องลง Creative Cloud ใหม่นะก่อนที่จะลงโปรแกรมพวกนี้ พอจะลง Creative Cloud ปุ๊บ มันก็จะต้องทำการเขาก็จะเสียรายได้เสียผลประโยชน์ตรงนั้นไปนะครับ ก็ใจเขาใจเราเนาะ Empathy นะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับ Lanesh ในรายการ ไอ ที Reviewer ทางช่อง IT Everytime และ หนึ่งร้อยแปด Share นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการซื้อแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมนะครับ ในตระกูลของ Adobe ที่เราติดปากกันแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วมันออกเสียง Adobe <laughs> อย่างไรก็ตามนะครับ ออกเสียงยังไงก็ได้นะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะ เออ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop นะครับ Illustrator หรือว่า Adobe Premiere Pro นะครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในการเรียนหลักสูตรนี้นะครับ <laughs> ก็คือหลักสูตรสัมฤทธิบัตรการสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์นะครับ Certificate Program in Online Content Creation นะ ก็เออหลายคนอาจจะพอทราบกันใช่ไหม ไม่ทราบใช่ไหม <laughs> ว่าเรากำลังทำการเรียนหลักสูตรนี้อยู่นะครับ ก็คือว่าได้รวมตัวไปเรียนนะนะ คือไม่คิดว่า โอ้โห มันจะต้องจริงจัง มันจะต้องแบบทุ่มทุนสร้างอะไรมากมายขนาดนี้นะ <laughs> ก็เป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับ แค่ หก เดือนนะ ไม่ใช่ปริญญานะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะสะสมหน่วยกิตนะครับ เข้าไปในระบบเขาเรียกว่า Credit Bank เนาะ แล้วก็เอาไปต่อยอดเป็นการแบบเรียนปริญญาโทปริญญาเอกอะไรประมาณโน้นนะฮะ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับ เราคิดแค่ว่าอยากจะ recheck cross check ความรู้ของตัวเองที่สั่งสมมาจากประสบการณ์มวยวัดเนี่ยนะฮะ <laughs> ครูพักลักจำมาเนี่ย เออว่ามันแบบ up to date หรือเปล่า มันใช้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ มันมีอะไรที่ต้องปรับแก้ปรับจูนอะไรไหม ซึ่งหลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ย ก็พบว่าเรื่องของทฤษฎีสีนะครับ เราจะต้องปรับแก้อย่างด่วนเร่งด่วนเลยนะ เออ ซึ่งนั่นก็เป็นประโยชน์ของเขาใช่ไหมครับ แต่ว่าโทษนะฮะ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็นอกจากในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ซึ่งก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ทุกคนจะต้องมีนะฮะ ใช้คำว่าต้องมีเลยนะ ในการที่จะเรียนหลักสูตรนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องสร้างสรรค์เอ่อเนื้อหาออนไลน์ใช่ไหมครับ โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ใช่มือถือและไม่ใช่แท็บเล็ตนะครับ iPhone iPad หมดโอกาสนะครับ หมดสิทธิ์นะฮะ <laughs> ก็ตอนแรกเราก็นึกว่า เออ ใช้อะไรก็ได้มั้ง อะไรเงี้ย ยังไม่สอบถามอาจารย์แบบว่าเชิงลึกนะครับ พอเห็น course outline ออกมาปุ๊บ แค่นั้นแหละ เห็นตารางเรียนออกมานะครับ มีปฏิบัติการสร้างภาพเวกเตอร์ด้วย Adobe Illustrator เอาแล้ว แค่โปรแกรมแรกนะ ยังไม่ต้องดูไปถึง Photoshop และ Premiere Pro เลยนะครับ เราก็รีบ ดี เอ็ม นะครับ Direct Message ไปถามอาจารย์ทันทีนะครับว่าอาจารย์ครับ สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันที่มัน available นะฮะ หรือมีให้บนอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ได้หรือไม่นะครับ ก็คือ iPad นะ เรามี iPad ห่างๆเก่าๆอยู่อันนึงนะครับ อาจารย์บอกว่าไม่ครับ <laughs> จะต้องมีโปรแกรมนะครับนะ แล้วจะต้องเป็นโปรแกรมที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ นักเรียนนะ เราไม่สนับสนุนให้ใช้ของที่มันแบบละเมิดลิขสิทธิ์นั่นนี่นั่นนี่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าต้องรีบบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องของโควิดนะครับ สถานการณ์โควิด ซึ่งมันกำลังจะ come back นะครับ <laughs> โควิด is coming to town ไม่ใช่ Christmas นะ ไม่ใช่ Santa Claus is coming to town เป็น โควิด is coming to town โอ้ยแย่แล้วบ้าบอนะ ซึ่งไอตัว Illustrator นะครับ และ Premiere Pro เนี่ย มันยังไม่ไม่ available on iPad นะครับ เออ มันยัง available on คอมพิวเตอร์เท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็น personal computer นะครับ ของฝั่ง Microsoft ใช่ปะของฝั่ง Windows นะครับ หรือจะเป็น Apple MacBook MacBook Air MacBook Pro หรือว่า iMac ก็ตามนะครับ เออ มันก็คือต้องรันต้องปฏิบัติการบนคอมพิวเตอร์นะซึ่งเราแม่งไม่มีทั้งสองอย่างเลยเว้ย เราแม่งไม่มีทั้งฮาร์ดแวร์ ซึ่งณที่นี้ก็คือคอมพิวเตอร์ใช่ไหม เราก็ได้ทำการไปซื้อมาจ้า นี่ก็รอคิวทำรีวิวให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่ารุ่นที่เราซื้อมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นกิมมิคนะครับ ค่อนข้างที่จะมีstory นิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ MacBook เอ่อ Big Sur นะครับ ตัวที่เป็นแบบว่าที่เปิดตัวเพิ่งเปิดตัวล่าสุดเลยอะที่เป็นเอ่อชิป เอ็ม วัน ใช่ปะเออเราไม่ได้ซื้อตัวนั้นนะฮะ ก็ตอนแรกเราจะซื้อ MacBook Air MacBook Air ตัวตัวตัวที่ไม่ใช่เอ่อ ซี พี ยู เป็น เอ็ม วัน อะ Big Sur อะเออ MacBook Air ตัวก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ว่าอัปเกรดนะครับ ซี พี ยู เป็น Core ไอ ห้า อะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งมันไม่มีหน้าร้านนะครับ แล้วมันต้องสั่งมาเนาะ โดยใช้สั่งออนไลน์ แล้วกว่าจะจะได้มาเนี่ย มันต้องใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนนะครับ ซึ่งมันจะไม่ทันการนะครับ ตอนนั้นคือต้องเรียนนะฮะ สมมติใช่ไหมเออเรียนเสาร์นี้ เราก็ต้องสอบเสาร์หน้าอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ทันทั้งการเรียนแล้วก็การสอบเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็จะต้องใช้ในการที่จะแบบ practice ต่างๆ ใช่ไหมครับ ซ้อมอะไรต่างๆนะครับ ทางการบงการบ้านส่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยถามทางร้านว่า เอ้ย มีตัวที่แบบว่าคล้ายๆกันไหมครับ <laughs> ซึ่งก็คือแน่นอนไม่ใช่ตัว MacBook Pro นะที่ออกมาพร้อมกับ MacBook Air ที่จะเอาแน่นอนนะ เออ แล้วคราวนี้เขาก็แบบเขาก็คิดอยู่นานนะฮะ คือไม่รู้ว่ายังไงนะ คือไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ย เดี๋ยวลูกค้าจะว่าเราว่าแบบเอาของค้างสต็อกมาขายให้ลูกค้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับ สักพักหนึ่งเขาก็มาบอก เออ คุณลูกค้าครับ เรามีอ่า MacBook นะครับ ในปีเขาแจ้งเราว่าเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ว่าเราดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันเป็น สองพัน สิบเจ็ด นะครับ นี่นี่นี่สองพันสิบเจ็ด เห็นบ่ นะซึ่งเราก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันเป็น Core ไอ ห้า นะเท่ากับ MacBook Air ที่เราจะอัปเกรดเลยใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ Core ไอ ห้า แล้วเนี่ยก็ไม่จบนะ มันก็จะมีแบบ ไอ ห้า Gen นั่น Gen นี่ Gen โน่นอีกนะฮะ ซึ่ง มันก็คงตามเนื้อผ้านะฮะ นี่ก็คงแบบว่า Gen เก่ากว่า MacBook Air อัปเกรด ซี พี ยู to Core ไอ ห้า ที่เราตั้งใจว่าจะเอาตอนแรกนะฮะ เออ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ซื้อมาแล้วนะ แล้วเราก็คงไม่ได้ใช้มันอะไรมากมายจริงจังขนาดนั้นนะครับ อ่ะ จบเรื่องของฮาร์ดแวร์ หรือก็คือคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องมาจัดการเรื่องของซอฟต์แวร์อีกนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะทราบใช่ไหม ว่าเราอ่ะไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องใช้ทั้ง Illustrator Photoshop และ Premiere Pro นะครับ Photoshop เนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะใช้ในการทำปกคลิป แต่ว่าเราไม่จำเป็นนะฮะ เราใช้ Line Camera นะครับ โปรแกรมฟรี <laughs> สามัญประจำเครื่องของเราเนี่ยนะ ในการทำมันก็ถมเถถมถืดแล้วนะฮะ เออสำหรับการทำรูปปกเนี่ย แค่จะทำรูปปกเนี่ยนะฮะ ส่วนโปรแกรมในการตัดต่อเนี่ยนะฮะ ของเราก็ได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับ แต่เป็นการซื้อขาดด้วยไม่ต้องมากังวลว่า เอ้ย อนาคตมันจะแบบขึ้นราคาค่าเช่าต่อเดือนต่อปีไหมอะไรเงี้ย คือไม่ต้องกังวล เพราะว่าซื้อขาดตั้งแต่ตอนแรก ตอนนั้นซื้อมาน่าจะประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Luma Fusion on iPad นะครับ ซึ่งเราก็แฮปปี้ดีกับการที่ใช้ iPad ในการแบบตัดต่อคลิปวิดีโออะไรต่างๆนะครับ เพราะว่ามัน flexible นะฮะ มันเบา แบตมันอึด มันพกพาสะดวก ทำบนรถก็ได้ ทำที่ไหนก็ดีนะครับไม่ต้องวิ่งหาปลั๊กอะไรเงี้ยนะ นอนทำก็ยังได้ อันนี้เราชอบมากนะฮะ บ่อยครั้งที่เรานอนตัดคลิปนะทุกคน <laughs> เออ ประมาณนั้นนะ แล้วเราก็ถามอาจารย์ว่า เออ อาจารย์ครับ แล้ว Adobe Premiere Pro เนี่ย คือมันเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ ซึ่งตอนนี้ก็มีโปรแกรมตัดต่อวิดีโอหลากหลายมากมายเลยให้เราเลือกนะครับ ที่พร้อมสรรพที่ที่สามารถรันบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะสมาร์ทโฟน หรือว่าเป็นแท็บเล็ตนะฮะ อาจารย์ก็บอกไม่ได้ครับ จะต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นครับ และต้องถูกลิขสิทธิ์เท่านั้นครับ <laughs> โอเค เราก็ดีลก็ยอมรับเงื่อนไขระดับหนึ่งไปแล้วอ่ะ ซื้อคอมมาแล้วนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่เอ่อ accept นะครับ ยังไม่ agree กับอาจารย์ในการที่จะหาโปรแกรมที่ถูกลิขสิทธิ์มานะ <laughs> ก่อนหน้านั้นเราเราได้ทำการแบบว่าสมัคร Adobe ไอ ดี เนาะเพื่อทำการดาวน์โหลด trial นะฮะหรือว่าโปรแกรมเวอร์ชันทดลองใช้ เจ็ด วันฟรีเนี่ยมาทำการทดลองใช้แล้ว แต่อย่างที่บอกนะครับ การเรียนเนี่ยมันแม้ว่าตลอดหลักสูตรนะมัน หก เดือนใช่ไหมครับ มันก็มีหลากหลายหัวข้อเนาะที่เราจะต้องเรียนนะครับ แต่ว่าไอการเรียนแต่ละหัวข้อแต่ละโปรแกรมนะฮะซึ่งในที่นี้หมายถึงแต่ละโปรแกรมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้จบลงภายใน เจ็ด วันครับ โอเค เรื่องทฤษฎีมันอาจจะจบลงใน เจ็ด วันนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีการทดสอบหลังจาก เจ็ด วันให้หลังนะฮะ ซึ่ง trial version โปรแกรมเนี่ยมันก็ <laughs> มันก็ถูกสกัดดาวรุ่งไปนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหาทางใหม่นะฮะ ซึ่งเราก็คงไม่ซื้อนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อ แม้ว่ามันจะ ยี่สิบ บาทเราก็จะไม่ซื้อนะ แต่ว่าเราก็ต้องซื้อจนได้นะฮะ สุดท้ายแล้วนะ finally นะ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกแหละคลิปนี้นะฮะ <laughs> ก็จะมาบอกวิธีนะครับ ว่าถ้าต้องซื้อเนี่ยต้องทำยังไงให้มันซื้อได้ในราคาถูกที่สุดนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึง step นั้นเนี่ยเราก็ขอใช้ความพยายามนะฮะในการที่จะใช้ของเถื่อนนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตนะ Adobe นะ นี่ไม่ได้มาชี้โพงให้กระลอกอะไรแต่อย่างใดนะฮะ เออ เราเรามาเตือนคนอื่นด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยอย่าแบบอย่าซื้อของเถื่อนนะฮะ นี่ใช้ของแท้ดีกว่าสบายใจดีนั่นนี่โน่นนั่นอะไรเงี้ย <laughs> ใช้เวลาไปสองวันเต็มๆนะครับ ในการที่จะพยายามลงโปรแกรมเถื่อนนะ เราก็มองว่าโอ้ยมันมันแบบมัน waste time มากนะฮะ มันเอาพลังชีวิตไปเยอะมากอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยคุยกับน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องคนนี้เขาก็เขาก็ชวนเราซื้อมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่เราก็อย่างที่บอกแหละ เราเรามองว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับสำหรับทำงานของเรานะ แต่สำหรับเรียนเนี่ยก็เอาจริงๆก็จำเป็นแหละนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบซื้อเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้รับงาน คือเราไม่ได้เอามันมาสร้างรายได้ให้กับเราอ่ะ เออหมายถึงอีโปรแกรมของ Adobe เนี่ยนะ แต่ว่าต่อจากนี้เราจะรับงานนะครับ ก็ ใครก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ งานออกแบบโลโก้โลโก้อะไรต่างๆนานานะนี่นี่รูปแบบนี้เราก็สามารถทำได้นะนี่นะต่อมาได้เลยนะ <laughs> ตกแต่งภาพโน่นนี่นั่นไลท์ลง Lightroom อะไรนะ Dreamweaver Flash นะครับ มีหมดครับผมเอ่อ Adobe Premiere ก็มีนะฮะ ตัดต่อคลิปวิดีโอแบบไฮโซ นะฮะ ซึ่งก็มีหลายโปรแกรมเนาะ Vegas มี Sony มีเอ่อ Final Cut Pro อะไรเงี้ย เออ แต่ว่า เออ ก็อาจารย์เขาเลือกโปรแกรมนี้มาสอนแล้วว่า เออ ถ้าให้เราเดานะ ว่าทำไมอาจารย์เขาถึงเลือกตัวนี้นะ เพราะว่ามันมีทั้ง Photoshop Illustrator Dreamweaver Flash นะครับ แล้วก็เอ่อ Adobe Premiere อะไรเงี้ย คือ Ecosystem มันดีนะครับ แล้วอีตัว Creative Cloud เนี่ย ซึ่งจะพูดต่อไปในภายหลังนะครับ อืม มันครอบคลุมนะฮะ อ่ะ ถึงไหนแล้ววะ เราก็เลยแบบว่าติดต่อหาน้องคนนั้นนะฮะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตไม่ไม่ออกชื่อแล้วกันเนาะ Facebook เนี่ยเราออกนะ แต่ว่าใน YouTube เนี่ยก็จะเป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ ที่มาแบบติดตามที่ไม่ใช่เพื่อนใน Facebook อะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็ขอขออนุญาตแบบสงวนชื่อเขาไว้ละกันเนาะ มันอาจจะผิดระเบียบของทางต้นสังกัดของน้องเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้ผิดหรอก เราก็แค่แบบใช้อีเมลปะ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช อะไรเงี้ยเงินเราก็จ่ายเองเออนั่นแหละ anyway นะฮะกลับมานะซึ่งก็แอบสงสัยนะว่าทำไมน้องต้องซื้อด้วยเพราะว่าน้องเนี่ยใช้โน้ตบุ๊กของ Windows ใช่ไหมครับซึ่งโน้ตบุ๊ก Windows เนี่ยหลายคนก็คงจะทราบกันดีว่ามันสามารถลงของเถื่อนได้ง่ายมากนับตั้งแต่โปรแกรมปฏิบัติการเลยก็คือ โอ เอส Operation System เนี่ยนะ Operating System ก็คือ Windows เนี่ยนะฮะก็คือลงของปลอมได้ตั้งแต่ โอ เอส แล้วอะแล้วโปรแกรมประยุกต์เนี่ยนะที่นี้ก็คือตระกูล Adobe ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็สามารถลงเถื่อนได้เช่นกันซึ่งเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน้องมีของเถื่อนอยู่แล้วเราก็แอบสงสัยว่าเออทำไมน้องต้องอยากได้ของแท้วะอะไรเงี้ยเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องขอบคุณน้องด้วยที่แบบมาลงเรือลำเดียวกับพี่ <laughs> แล้วคราวนี้ก็ก็คุยกันไปคุยกันมานะครับคุยกันเยอะนะเพราะว่ามันต้องหา solution นะครับที่ประหยัดที่สุดคือทาง Adobe มันก็จะแบบเชียร์ขาย upsell โน่นนี่นั่นอะไรเพิ่มใช่ไหมครับแบบพื้นที่ในการเก็บงานบนคลาวด์นั่นนี่อะไรเงี้ยนะเราก็บอกเอาออกเอาออกเอาเอาให้หมดเราไม่จำเป็นต้องใช้คลาวด์ของมันนะเรามีคอมพิวเตอร์ของเรามีหน่วยความจำมี ROM Read Only Memory มากเพียงพอนะครับก็เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานี่แหละไม่ต้องเอางานไปแชร์ไปขายให้ใครทั้งนั้นแล้วก็ในฐานะที่เป็นแบบบุคลากรทางการศึกษานะครับรวมทั้งนักเรียนเนี่ยนะถ้ามีอีเมลนะครับ dot เอ ซี ดอท ที เอช อย่างที่บอกเนี่ยซึ่งมันจะเป็นอีเมลที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นบุคลากรทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นคณาจารย์หรือว่าเป็นแบบว่าออฟฟิศฝ่ายสนับสนุนต่างๆอะไรเงี้ยนะเออซึ่งมันสามารถบ่งชี้ได้นะครับว่าเราเนี่ยทำงานอยู่ในสถานะสถานะอะไรวะ <laughs> สถานศึกษานะครับเออมันก็จะทำให้เราสามารถซื้อโปรแกรมได้ในราคาพิเศษนะครับต้องใช้คำว่าเช่าซื้อนะใช้คำว่าซื้อไม่ได้เพราะซื้อมันคือซื้อขาดแต่อันนี้มันเช่าซื้อนะครับก็คือเช่าซื้อได้ในราคาพิเศษเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนี่คือข้อเสียนะครับก็คือไม่สามารถเช่าซื้อได้แบบเป็นเดือนๆนะสมมุติว่าเราจะใช้ Illust ในการเรียนแค่เต็มที่หนึ่งเดือนเราก็จะซื้อ Illust หนึ่งเดือนอย่างเงี้ยไม่สามารถทำได้หรือจะซื้อทั้งชุดเลย แต่ว่าจะซื้อแค่หนึ่งเดือนก็ไม่สามารถทำได้นะฮะก็คือต้องซื้อทั้งหมดโดยสัญญาเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปีหรือสิบสองเดือนนะครับโดยที่ค่าใช้จ่ายนะครับที่จะต้องเช่าซื้อในแต่ละเดือนเนี่ยต้องจ่ายให้กับ Adobe ในแต่ละเดือนนะครับก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทต่อเดือนนะฮะซึ่งเอาจริงอ่ะอย่างที่เราบอกตอนแรกนะครับว่ายี่สิบบาทเนี่ยก็แพงเพราะว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้เลยสำหรับมิติของการทำงานของเราในทุกๆวันนะเออการเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ของเราเนี่ยนะ <laughs> ไม่มีความจำเป็นเลยต้องใช้เลยสักนิดนะฮะโปรแกรมตระกูล Adobe ต่างๆนะครับแต่ว่าสำหรับมิติของการเป็นนักศึกษาเราก็มีความจำเป็นต้องใช้เนาะแล้วคราวนี้แต่ละโปรแกรมน่ะมันต้องใช้อย่างน้อยๆอ่ะกลมๆนะก็คือ เดือนละหนึ่งตัวนะครับแล้วคราวนี้ประเด็นก็คือหนึ่งคือมันไม่ได้ใช้พร้อมกันคือมันจะเรียนทีละตัวเนาะเรียน Illust ก่อนเดือนแรกนะครับเดือนที่สองเรียน Photoshop เดือนที่สามเรียนเอ่อ Premiere อย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอีสัญญาสิทธิสำหรับบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันอนุญาตมัน allow มัน allow allow มัน allow ให้เราสามารถเช่าซื้อได้ทีละตัวทีละเดือนอย่างเงี้ยมันก็จะน่าจะดีนะครับเออเราก็จะเสียเงินแค่ หารกันเนี่ยกลมๆมันก็จะตกคนละสามร้อยบาทต่อเดือนใช่ไหมครับมันมันตกเดือนละห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทเนาะกลมๆก็คือสาม หกร้อยใช่ไหมหารสองมันก็ตกสามร้อยบาทต่อเดือนนะครับถ้าเกิดว่าเราเช่าซื้อแค่โปรแกรมละเดือนนะครับสามเดือนต่อเนื่องเนี่ยสามโปรแกรมมันก็จะตกแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะฮะแต่ว่าอันนี้มันก็จะไม่ครับมันก็จะไม่ใช่เก้าร้อยบาทเพราะว่าเราจะต้องซื้อมันทั้งปีนะฮะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเนาะเออซึ่งหนึ่งปีเนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ห้าเจ็ดสองคูณสิบสองเดือนมันจะตกอยู่ที่ หกพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับหารสองก็คือสองคนใช่ไหมตกทั้งปีนะครับคนละ สามพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะฮะอันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งปีที่ต้องเสียไปกับการเรียนคอร์สนี้แล้วนะ <laughs> นะแล้วก็หารต่อเดือนนะหารจำนวนเดือนหารสิบสองนะครับก็จะตกเดือนละสองร้อยแปดสิบหกบาทกลมๆก็คือสามร้อยบาทนะครับเดือนแรกเราก็โอนให้น้องให้น้องไปเลยสามร้อยบาทนะครับถือว่าเป็นค่าดำเนินการค่าเสียเวลานั่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยนะก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องๆนะครับรวมทั้งฟรีแลนซ์ต่างๆนะก็คือผู้ที่มีความจำเป็นใช้คำว่าจำเป็นนะไม่ใช่แค่แบบอยากอยากลองใช้อะไรเงี้ยแล้วก็มาจ่ายแบบสามร้อยบาทสิบสองเดือนเงี้ยก็ไม่แนะนำนะฮะไม่คุ้มครับ <laughs> แต่ว่าสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับมันก็จะต้องมีเนาะทำงานส่งอาจารย์นั่นโน่นนี่โน่นมานั่งแก้มานั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่บอกแหละถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมไม่แท้นะครับแล้วมันสามารถที่จะ detect เครื่องของเราได้ว่าเอ้ยเครื่องของคุณไม่แท้แล้วมันก็แบบเป็นหน้าจอดำไปเลยอะไรเงี้ยเอออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเราก็แบบว่าแอบกังวลใช่ไหมอดกังวลไม่ได้ใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่แบบว่าใช้โปรแกรมนะครับในการหาเงินต่างๆนะกำลังจะหมายถึงแบบฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยกลุ่มนี้นะฮะยิ่งมีความจำเป็นเลยนะฮะที่จะต้องแบบซื้อมานะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกรรมอาจจะตามสนองเราได้เนาะเพราะว่าเราก็คงไม่ happy ใช่ไหมถ้าเกิดมีคนขโมยงานของเราไปขายหรือว่าไปหาผลประโยชน์โดยที่ไม่แบ่งผลประโยชน์กับเราหรือไม่ขออนุญาตเราก่อนอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวบอกขั้นตอนคร่าวๆนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนที่จะจบอุ๊ยเมื่อกี้มันเป็นอะไรอ่ะ อุ๊ยมันขยาย <laughs> กดปุ่มไอ้ Grave น่ะ ตัวเปลี่ยนภาษาน่ะ มันขยายได้นะฮะ อ่าเลิกเลิกเล่นเลิกเล่น <laughs> โอเค ก็ข้อเสียอื่นๆนะครับ นอกจากการที่จะต้องเช่าซื้อเป็นระยะยาว หนึ่ง ปีเนี่ยนะ มีอะไรอีกใช่ไหมครับ ก็คือเรียกง่ายๆว่าเราก็เป็นฟรีแลนซ์คนหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ไม่มีต้นสังกัดครับผม <laughs> เราก็จะต้องพึ่งใบบุญน้องนะฮะ <laughs> ในการที่จะแบบว่าเออใช้อีเมลของน้องที่เป็นแบบว่านามสกุล dot ac dot th อะไรเงี้ยนะครับ ในการที่จะสมัคร Adobe ไอ ดี เนี่ย Adobe ไอ ดี ของน้องก็คืออันนี้ นี่นี่นี่นะฮะ เห็นไหมเห็นไหมตอนแรกบอกจะไม่บอกชื่อใช่ไหม <laughs> ตอนนี้บอกไปแล้วจ้าล่าสุดเนี่ย เห็นไหมมันเป็น dot ac dot th อย่างเงี้ยนะครับ เออ Adobe มันก็จะรู้ว่าเนี่ยเป็นบุคลากรทางการศึกษานะนะครับ เขาก็จะให้สิทธิ์ในการที่จะเลือกซื้อนะครับแพ็กเกจต่างๆนะครับ จะซื้อแบบเป็นเดือนก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ราคานี้นะครับไอหารเฉลี่ยต่อเดือนแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็เลยคุยกันแล้วก็final ว่าเออเป็นตัวนี้แหละคุ้มสุดอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยซื้อมาเนี่ย เนี่ยตอนนี้เราก็ลงพร้อมแล้วนะครับสำหรับทั้ง Photoshop นะครับ Illustrator ซึ่งเรียนปิดคอร์สไปแล้วนะครับ Photoshop เรียนตัวต่อไปเนาะ แล้วก็เอ่อ Premiere Pro นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเปิดไว้ให้ทุกๆคนดูทุกๆคนเห็นนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะฮะ แต่ว่าการที่เราจะโหลดพวกแอปพลิเคชันพวกนี้มาเรียกโปรแกรมดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นคอมพิวเตอร์ มันไม่ใช่สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับ การที่เราจะโหลดโปรแกรมพวกนี้มาได้เนี่ย เราจะต้องลงโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ คือถ้าให้เทียบง่ายๆนะ มันเป็นเหมือนกับ App Store ของ Apple นะครับ หรือว่าเป็น Play Store ของ Android อย่างเงี้ยนะ เออ ไอตัว Creative Cloud เนี่ยนะฮะ หรือเรียกย่อๆว่า ซี ซี คุ้นๆไหมครับ เออยุคแรกนะครับที่โปรแกรมในตระกูล Adobe นะครับ ได้มีระบบนี้ขึ้นมาเนื่องจากเขาคงเล็งเห็นแล้วว่ามีแบบโปรแกรมละเมิดลิขสิทธิ์เยอะแยะอะไรเงี้ย โปรแกรมเถื่อน โปรแกรมนั่นนี่โน่นนั่นอะไรเงี้ยเยอะแยะนะครับ เขาก็เลยแบบสร้าง Creative Cloud ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาต่อท้าย Photoshop ซี ซี อย่างเงี้ยนะครับ Illustrator ซี ซี อย่างเงี้ย ซึ่ง อี ซี ซี ตัวนั้นมันก็ย่อมาจาก Creative Cloud นะครับ อ่ะ เราจะต้องลงตัวนี้ก่อนใช่ไหมลง Creative Cloud ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดไอตัวโปรแกรม Creative Cloud เนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์มันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ค่อยดาวน์โหลดเอ่อค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมพวกนี้มาเพิ่มเติม เห็นไหมมันก็จะมีโปรแกรมอื่นๆนะฮะที่เรามีสิทธิ์โหลดเนี่ยเนี่ย available in your subscription เนี่ยดาวน์โหลดมาได้เพิ่มเติมฟรีเลยนะฮะอืม Dreamweaver เดี๋ยวนะ Flash มันไม่ใช่ของอันนี้หรอวะ Acrobat อ๋อ นี่ เอ่อ Acrobat ดี ซี ก็คือสามารถที่จะแปลงไฟล์ Word ให้เป็น พี ดี เอฟ ได้ใช่ไหม แล้วก็แปลง พี ดี เอฟ กลับมาเป็น Word ได้ ไม่ ไม่รู้ ไม่แน่ใจ เออ ช่างมันเถอะนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วข้อเสียของมันก็คือเราจะต้องแบบว่ามีความเชื่อใจกันนิดนึงนะครับ กับเจ้าของ Account นี้เนาะ เชื่อใจยังไงก็คือว่าตัวโปรแกรมเนี่ยเราสามารถที่จะลงได้ไม่จำกัดจำนวนเครื่องนะครับ แต่สามารถเข้าใช้งานได้พร้อมกันแค่ สอง เครื่องเท่านั้นนะฮะ แล้ว Adobe มันจะรู้ได้ไงนะครับว่า Account เนี้ยกำลังเข้าใช้กี่เครื่องพร้อมกันนะครับ นี่ก็เป็นข้อเสียของมันนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย มันก็คือไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันจะเด้งออกหรือเปล่า อ่ะ อาจจะไม่เด้งออกตอนนี้นะฮะ แต่ว่าทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ยังไม่ได้เซฟยังไม่อะไรอ่ะ แล้วมันเด้งออกอ่ะ หรือ หรือมันอาจจะไม่ให้เซฟก็ได้นะ อ่ะ save as save on your computer อันนี้ก็คือเราเปิดเอาไว้ก่อนที่จะตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ อันนี้ อ่ะ มันก็เลยสามารถที่จะใช้งานได้อยู่เนาะ เพราะว่าเราได้ทำการเปิดเอาไว้ก่อนที่จะตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราเปิดตอนที่ต่ออินเทอร์เน็ตอะ พูดง่ายๆนะครับ มันก็เลยใช้ได้เนาะ เออ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้จากเงื่อนไขที่ว่าตอนที่เราจะเปิดใช้งานเนี่ย เราจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มันก็จะเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ มันจะไม่อนุญาตให้เราเปิดเข้าไปใช้งานได้ โอเคป่ะ ทำไมมันต้องมีเงื่อนไขอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะเช็คว่าเราเปิดใช้งานกี่เครื่องพร้อมกันนะฮะ แล้วถามว่า Adobe นะครับ เขาไม่รู้เหรอว่ามันจะมีคนหัวใส คนซิกแซกแบบนี้ที่จะมาทำในลักษณะนี้นะครับ คำตอบก็คือเขาน่าจะรู้นะฮะ เออ แต่ว่าเขาอาจจะมองโลกในแง่ดีว่า เออ ก็อลุ่มอล่วยยืดหยุ่นให้นิดนึงนะสำหรับลูกค้าที่ว่าเขาอาจจะมีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องนะครับ แล้วก็แบบเปิดใช้งาน สอง เครื่องพร้อมกันอะไรเงี้ย อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กกับ พี ซี ตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ให้ลูกค้าได้มีสิทธิ์ตรงนั้นนิดนึงเนาะ ประมาณนั้นนะฮะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดที่ว่า เอ้ย เเครื่องที่ใช้งานพร้อมกันเนี่ยมันจะต้องตั้งอยู่ใน location เดียวกันนะเว้ยเอ่อ ไอ พี มันจะต้องแบบว่า run ขึ้นมาแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเออมันจะต้องแบบว่าไม่กระโดดไปข้ามจังหวัดเหมือนกับตอนที่เรากำลังใช้งานอยู่ณตอนนี้นะครับเพราะว่าน้องเจ้าของ Account เนี่ยเขาอยู่โคราชนะครับอืมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตอนที่เราจะลงโปรแกรมพวกนี้นะครับโปรแกรมตระกูล Adobe ต่างๆเนี่ยนะอย่างที่บอกใช่ไหมครับว่าเราจะต้องลงตัวนี้ก่อน Creative Cloud นะครับตอนที่เราลง Creative Cloud นะครับขั้นตอนของมันเนี่ยก็คืออ่ามันจะให้เราล็อกอิน Adobe ไอ ดี ใช่ไหมครับเออที่เราไปสมัครเอาไว้ในเว็บไซต์ adobe dot com นะถ้าจำไม่ผิดหรือว่า .us อะไรสักอย่างนะฮะเออมันจะให้เราล็อกอินใช่ไหมแล้วก็นี้มันจะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์สี่ตัวท้ายนะครับตอนที่จะ activate ไอตัว Creative Cloud นะครับเพื่อที่จะยืนยันนะครับให้ระบบของมันเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ของมันเนี่ยส่ง โอ ที พี มาให้นะครับพอมันส่งมาปุ๊บนะฮะที่มือถือเราใช่ไหมเราก็คีย์ โอ ที พี ลงไปนะครับมันถึงจะ success ถึงจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์สำเร็จนะครับสำหรับการลง Creative Cloud นะหลังจากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมพวกนี้ได้เลยนะครับเราจะต้องทำในลักษณะเดียวกันนี้ทุกครั้งเมื่อเราจะลงโปรแกรมพวก Photoshop Illustrator Premiere Pro อะไรเงี้ยในคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่จะต้องลง Creative Cloud ใหม่นะก่อนที่จะลงโปรแกรมพวกนี้พอจะลง Creative Cloud ปุ๊บมันก็จะต้องทำการขอ โอ ที พี ใหม่นะฮะอะไรประมาณนั้นซึ่งตอนที่เราขอ โอ ที พี อ่ะมันก็จะเป็นเบอร์เจ้าของ Adobe ไอ ดี ใช่ไหมครับเออเราก็จะต้องแบบว่ามีช่องทางในการที่จะขอ โอ ที พี จากเจ้าของ ไอ ดี มาอะไรเงี้ยเออซึ่งจะมองว่ามันยุ่งยากก็ยุ่งยากนะครับอาจจะต้องมีการนัดแนะกันนิดนึงเพราะ โอ ที พี เนี่ยมันก็มี expire time ของมันนะครับมันมีเวลาหมดอายุของมันประมาณนั้นนะครับอ่ะก็พอหอมปากหอมคอนะครับหวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆนะครับให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่มีความจำเป็นนะต้องใช้คำว่ามีความจำเป็นนะเพราะว่าจะไปเช่าเล่นเช่าหัวอะไรเงี้ยคือไม่ได้ใช้มันในให้เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะสร้างรายได้ให้กับเราหรือว่านำมาซึ่งใบปริญญาให้กับเราอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำให้ดาวน์โหลดมาเล่นมาหัวนะ <laughs> เพราะว่าสามร้อยบาทต่อเดือนเป็นเวลาสิบสองเดือนเนี่ยก็ก็เป็นเงินหลายอยู่เหมือนกันนะฮะสิบสอง สามเป็นสามสิบหก สามพันหกร้อยนะฮะเกือบ สามพันหกร้อย บาทนะฮะเออเอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับ <laughs> โอเคครับก็จบแค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับทำงานพวกนี้นะออกแบบโลโก้ตกแต่งภาพนะฮะตัดต่อวิดีโอรับจ้างอย่างเงี้ยคือมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่างานที่เราตัดออกไปอย่างเงี้ยเราถูกเบี้ยวค่าตัวอย่างเงี้ยนะครับเราก็คงไม่ happy ใช่ไหมครับเปรียบเทียบเช่นเดียวกับโปรแกรมของ Adobe นะครับถ้าเกิดว่าเราขโมยเข้ามาใช้ลงของเถื่อนใช้อะไรเงี้ยอืมเขาก็จะเสียรายได้เสียผลประโยชน์ตรงนั้นไปนะครับก็ใจเขาใจเราเนาะ empathy นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แชร์ subscribe ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ